พี่เลี้ยงมาเลี้ยงน้องแต่เช้าเลยค่ะ ตอนนี้ป้าแจ๋วไปอาบน้ำค่ะป้าแจ๋วไปอาบน้ำเบิ่งคนสวย
เอ เอ
คนสวยยังไม่ตื่นเลย พ่อรูปหล่อตื่นแล้ว
ตาเอ
คนหล่อตื่นแต่เช้าแล้วอุ้มน้องขึ้นเบิ่งกันดู อุ้มได้ปะ
จับหัวเรา
ไหนวะน้องเหยียดคิ้งอยู่ เออสอนเอาข้อน้อง
ตาเอ ตื่นแล้วเหรอ
ฮึบแน่ ตื่นแล้วครับพ่อรูปหล่อตื่นแล้ว ตื่นเช้าแท้เนาะ ตื่นแต่เช้าแท้
ตาเอ
อุ้ย อุ้ย
อะไรอะ
ตื่นแต่เช้าแท้ครับ วันนี้วันเสาร์พี่มาเล่นด้วยแต่เช้าเลยค่ะ ทั้งพี่กินพี่โตนะคะ มาเล่นกับเกียว มาเล่นกับเกียวเกียว ให้คุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน เนอะ ตื่นเช้าเลย ตื่นเช้าเลยครับ จับอันนี้เอิร์กน้องไว้นี่ <laughs> ตื่นแต่เช้าเลย ดูพี่ลิตาสินะดูพี่ลิตาสินะ พี่ลิตายังไม่ตื่นเลย พี่ลิตายังนอนอยู่เลยค่ะ พี่ลิตาตื่นสาย พี่ลิตาตื่นสาย เอามาปิดฝาไว้ พี่ลิตาตื่นสายครับ โตเกียวตื่นแต่เช้าแล้ว โตเกียวตื่นแต่เช้าแล้วครับ
โตเกียว
โตเกียวตื่นเช้านะครับ วันนี้โตเกียวตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นเช้านะครับผม โตเกียวตื่นเช้านะครับผม เอาคุยกับพี่กิน คุยกับพี่กินก่อนครับ
โตเกียว
คุยกับพี่กินก่อนครับผม
โตเกียว โตเกียว ตาเอ ตาเอ
เอา
เฮ้
โตเกียวครับผม โตเกียวครับผม เกียวครับผมวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนดี วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนนะ ไปเที่ยวไหนนะ